สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็วันนี้ขอเปลี่ยนแนวมานำเสนอนิดนึงนะครับ วันนี้เป็น เป็นรถแคปนะครับ คันนี้นะ เป็น Toyota Revo นะครับ คันนี้นะ เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รถกระบะแคป เอาไว้ทำมาหากินต่อยอดนะครับ หรือจะใช้ในครอบครัวนะครับ คันนี้เลยนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาเสนอขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ อี นะครับ สีขาวนะครับ หายากผมบอกเลยนะ ก็คันนี้นะครับ โดยรวมนะครับ กันชนด้านหน้ากระจังด้านหน้าก็ยังเป็นตัว minor change นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ก่อนโฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับ ไฟหน้าคันนี้ก็จะเป็น multi reflector นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟหรี่ด้านในนะครับ ส่วนตัวกระจังหน้านะครับ ก็เป็นโครเมียมนะครับ แบบด้านสลับแบบเงานะครับ ก็จะมีสองสีอย่างนี้นะครับ เป็นโครเมียมสามเส้นนะครับ พร้อมโลโก้ Toyota นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะแคปนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็ยินดีนะครับ ช่วยเหลือนะครับ ที่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ มาแจกนะครับ ถึงสิ้นเดือนนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะ ที่ออกรถกับเราตอนนี้นะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ บริษัทเราช่วยผ่อนให้เลย หก เดือนนะครับ ช่วยผ่อน หก เดือนนะครับ เป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทนะครับ สูงสุดนะครับ ถ้าเป็นรถตู้ก็ช่วยผ่อน หนึ่ง ปีนะครับ เป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อคันนี้นะครับ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สิบเจ็ด คันนี้ก็จะมาพร้อมล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ อ่า ขอบ สิบห้า นะครับ คันนี้นะ ก็จะเป็นแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานนะครับ คันนี้นะผมบอกเลยว่าหายากนะครับ ตัว Smartcab ของ Revo นะครับ สีขาว นะครับ ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์มีเข้ามา หนึ่งคันนะครับ สำหรับสีขาวนะครับ อีกหนึ่งคันก็จะเป็นสีบอลนะครับ นี่นะครับ กันชนแนบสนิทมากนะครับ ผมบอกเลยนะครับ คันนี้นะ คุ้มจริงนะครับ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ผ่อน เก้าพัน นะครับ คันนี้นะ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ตรงกระจกมองข้างก็ครอบโครเมียมนะครับ พร้อมปลายไฟเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัว E นะครับ คันนี้นะ โลโก้ Hilux ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะนะครับ Smartcab นะครับ เป็นแคปเปิดได้นะ คันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ปรับสภาพเรียบร้อยพร้อมตั้งขายนะครับ คันนี้เป็นด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับ พร้อมแม็กห้ารูนะครับ ปกติแม็กรถกระบะจะเป็นหกรูนะ แต่คันนี้จะเป็น ห้ารูนะครับ เป็นแม็กขอบสิบห้าเหมือนกันนะครับ เป็นยางบิด อ่า เป็นยางดันลอป เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบ นะครับ คัสซีเดิมนะครับ ตัวถังเดิมนะ รถของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าสภาพสมบูรณ์จริงๆนะ สวยมากนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะ ใครได้ไปนะครับ คันนี้ผมบอกเลยคุ้มมากนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บริษัทเพชรยนต์ของเราก็เป็นบริษัท ที่เรียกได้ว่ามีรถยนต์มือสองนะครับ สี่ร้อยห้าร้อย คันนะครับ ลูกค้าสนใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามาคุยกันนะครับ ไม่ใช่เต็นท์รถผ้าใบทั่วไปนะ ผมบอกก่อนมีวารันตีบริการหลังการขายให้ทุกคันนะครับ คันนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับ มือเปิดกระบะเป็นโครเมียมนะ แล้วก็ไฟเบรก ดวงที่สามนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นโลโก้ Toyota เหมือนเดิมนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ โคมเดิมนะ ไม่มีแตกร้าวนะครับ นี่นะครับ เป็นโคมตรงรุ่นนะครับ แท้เบิกศูนย์นะครับ กันชนด้านหลังก็เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็สลับกับสีดำด้านนี้นะ โลโก้ Hilux Revo ทุกจุดอยู่ครบหมดนะครับ Hilux ตัว E นะครับ ตัว Maxliner นะครับ ก็ ผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะครับสำหรับตัว Maxliner คันนี้นะ แทบไม่มีรอยเลยนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ใครพลาดคันนี้ไปนะ เสียดายนะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะครับ ตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะครับ บริษัทเรานะครับ วารันตีนะครับ รับประกันนะครับ ยินดีซื้อคืนนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมเนทเพชรยนต์นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับบริษัทได้นะครับ เพราะว่า บริษัทเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ต่างจังหวัดแล้วก็ ไม่มีค่าบริการนะครับ พร้อมบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับ กระจกของคันนี้ก็เป็นกระจก Toyota นะครับ กระจกเดิมนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูภายในของคันนี้นะ เป็นตัว Smartcab นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้ามีลวดลายนะครับ สลับกันนะครับ ก็ สวยมากคันนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลย ออปชันของตัว E นี่ก็ ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ แผงประตูก็เป็นสีดำนะครับ สลับสีเทาเมทัลลิก นี่นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับ รถเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ปุ่มปรับกระจกนะครับ Auto บานคนขับ central lock ต่างๆ ปรับกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวคอนโซลนะครับ ตัว คอนโซลก็จะเป็นสีดำด้านบนนะครับ แล้วก็หุ้มด้วย แล้วก็สลับกับสีเทาเมทัลลิก อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ช่องแอร์ก็ดีไซน์สวยนะ เป็นเหมือนคล้ายๆหยดน้ำนะครับ ด้านบนก็จะเป็นคอนโซลหนังสีดำเนี่ยเย็บเดินได้ด้วยตะเข็บ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดไฟผ่าหมากพร้อมแสดงเวลานะครับ ตัวคอนโซลของ Revo เนี่ยสวยนะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเทาเมทัลลิกนะครับ พร้อมดำเงานะ นี่นะครับ ตัวหน้าจอนี้ก็เป็นจอแสดงผลนะครับ วิทยุนะครับ สามารถ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับ ใส่ช่องได้ ซี ดี อะไรก็ใส่ได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มปรับแอร์นะครับ เป็นระบบ Manual นะครับ ก็ ปรับใช้งานง่ายนะครับ สะดวกครับ ปรับความเย็นนะครับ ความแรงแล้วก็ทิศทางนะครับ ก็เป็น power outlet ด้านล่าง สอง จุดนะครับ เหมือนรถกระบะทั่วๆไปนะครับ มีชั้นวางของอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ของ Revo นะครับ มันก็จะเปิดได้สองด้านนะ เปิดด้านบนได้ด้านหนึ่งนะครับ ตรงด้านบนข้างในก็จะมีช่องปรับ มันจะมีแอร์ออกนะครับ แต่จะเป็นลมออกแบบว่าออกเบาๆนะครับ ก็เปิดได้สองจุดนะครับ ด้านล่างก็เปิดได้ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ อี สีขาวคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวเบาะนะเป็นเบาะผ้าแบบ ทูโทนนะครับ เดินแบบว่ามีลวดลายนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ในตัวแคปด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหนังนะครับ ตัวเบาะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ เดี๋ยวมาดู ลูกเล่นประจำของ Toyota กันก่อน ก็เป็น ปุ่ม Power Mode และก็ Eco Mode นะครับ เอาไว้ประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้ากดปุ่มนี้ก็จะเป็นอัตราการตอบสนองคันเร่งที่ดีนะครับ ทำให้รอบเครื่องเยรอบเครื่องยนต์มาเร็วนะครับ ขออภัยครับ ก็ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ คันนี้นะครับ ก็เป็นเกียร์หก สปีด เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ระบบผ่านการใช้งานนี่ดูปุ่มนะ แทบไม่มีถลอกเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวแคปให้ดูนะครับ คันนี้นะครับ ดูได้เลยนะครับ ดึงเช็คอะไรต่างๆได้เลย คันนี้เป็นตัว Smartcab นะครับ ก็ตัวแคปเปิดได้นะครับ ที่เปิดก็จะอยู่ทางนี้ กดเข้าไปนะครับ ดูแผงแคปนะครับ ก็บอกเลยว่ารถคันนี้นะ ไม่มีชนนะครับ ตัวแคปอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากนะครับ คันนี้นะ ดูนะครับ น็อตในเก่งตรงแคปนะครับ ไม่มีขยับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะ สวยจัดๆเลยนะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถเพียง ห้าพัน บาทนะครับ ก็ฟรีบริการ อ่า ฟรีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ประสานงานเจ้าหน้าที่เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ได้เลยนะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ตัวในแคปก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ พร้อมลำโพงนะครับ ฝังมาในแผงประตูนะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้สามารถยกขึ้นพับได้นะครับ เพราะด้านล่างตรงนี้มันจะเป็นที่ใส่ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงนะครับ จะอยู่ใต้นี้นะ นะครับ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ Toyota Revo Smart Cab สีขาวคันนี้นะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ผมบอกเลยคุ้มมากนะครับ กับราคาเบาๆคันนี้นะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ E Smartcab ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้นะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นของบริษัทเพชรยนต์ก็มีเยอะเลยนะครับ ถ้าใครติดต่อผมมาทางเบอร์โทรนะครับ ก็ อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ กดไปดูด้านล่างได้เลย ก็จะมีทั้ง ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์นะครับ พร้อม location ที่อยู่นะครับ ฝากไว้หนึ่งคันนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ E นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ออกรถ ห้าพัน นะครับ ผมเนทเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจหรือชื่นชอบนะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ